สวัสดีท่านที่เข้ามาติดตามสวพ91นะคะอย่างที่บอกไปนะคะวันนี้มีการแถลงข่าวในเรื่องของความคืบหน้าของคดีกำนันนกค่ะวันนี้ทางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะก็มีการแถลงความคืบหน้าของคดีนี้ค่ะซึ่งในเรื่องดังกล่าวนะคะถือว่ามีคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะมีการจับกุมผู้ที่จะต้องถูกดำเนินคดีเพิ่มนะคะรวมทั้งหมดตอนนี้เป็น15นายแล้วนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะคะแล้วก็บิ๊กก้องก็มีการตอบคำถามสื่อมวลชนด้วยนะคะจากกรณีที่มีการบุกค้นบ้านของบิ๊กโจ๊กเมื่อวานนี้ว่าตนเองมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่นะคะซึ่งล่าสุดบิ๊กก้องก็ปฏิเสธนะคะว่าตัวเองนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะแล้วก็ไม่ได้เป็นคดีเด็ดหรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับตำแหน่งของผบ.ตร.เลยค่ะ
ภายหลังจากที่ทางตำรวจสอบสวนกลางได้มีการรับโอนคดีกำนันนกมาเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2566 ทางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้มีการวางแนวทางการสืบสวนสอบสวนเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดโดยในวันนี้มีการแถลงข่าวถึงความคืบหน้าของคดีสรุปได้ดังนี้ค่ะโดยปัจจุบันกำนันนกนะคะถูกคุมตัวฝากขังไว้ที่ศาลอาญาซึ่งอยู่ระหว่างการฝากขังเป็นครั้งที่ 2 เจ้าหน้าที่ตำรวจ 6 นายที่ถูกดำเนินคดีเมื่อวันที่ 9 กันยายน ปัจจุบันถูกดำเนินคดีแล้วก็ฝากขังไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพซึ่งอยู่ในระหว่างการฝากขังครั้งที่ 2 เช่นเดียวกันส่วนประเด็นความผิดในเรื่องของปอาญามาตรา 157 ในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ 29 คนที่ไปร่วมงานสามารถแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มโดยกลุ่มที่ 1 คือกลุ่มผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจำนวน 2 คน กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มผู้ให้การช่วยเหลือผู้ต้องหาจำนวน 6 คน กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มผู้ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในทันทีขณะเกิดเหตุจำนวน 6 คน กลุ่มที่ 4 คือกลุ่มที่มีพฤติกรรมละเว้นการปฏิบัติหน้าที่จำนวน 15 คน ซึ่งได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนกรณีของพันตำรวจเอกวชิราหรือผู้กำกับเบิ้มตรวจสอบพบว่าอยู่ในกลุ่มของผู้ให้การช่วยเหลือโดยทันทีขณะเกิดเหตุไม่เข้าข่ายความผิดตามปอาญามาตรา 157 ในคดีฮั้วประมูลกำนันนกทางตำรวจสอบสวนกลางโดยทางกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.จะได้ทำการสืบสวนคู่ขนานกับคดีของทาง DSI ไปด้วย
ขอย้อนถามเรื่องคดีท่านบิ๊กโจ๊กที่ค้นบ้านเมื่อวานนี้ คือท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยทำงานกระทบกับหลายฝ่าย อันนี้เข้าใจได้ และสังคมมองว่าท่านบิ๊กโจ๊กที่เข้าโดนตรวจค้นเมื่อวานเนี่ยเป็นการตัดขาที่จะขึ้นตำแหน่งผบ.ตร.หรือเปล่า
คือต้องเรียนว่าอย่างทีมผมหรือสอบสวนกลางเนี่ย ไม่เคยกระทบอะไรกับบิ๊กโจ๊กนะครับแล้วก็ ทางผมก็ไม่ได้รู้สึกว่า ไปฝักใฝ่ ทางใดหรืออะไรยังไงคือเราเน้นทำคดีนะครับแล้วก็ เราไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆนะครับเน้นเรื่องทำคดีนะครับแล้วก็ในการทำคดีเมื่อวานก็ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะครับ เป็นคดีของหน่วยอื่นนะครับสอบสวนกลาง ไม่ได้ไปร่วมสืบสวนไม่ได้ร่วมทำคดีนะครับคดีจะ เป็นเท็จจริงอย่างไรเนี่ยทางผมและทีมงานผม ไม่ทราบนะครับ ไม่ทราบในเนื้อหาของคดีเลย
ขออนุญาตครับท่านรองครับเมื่อวานที่เห็นมี ท่านจรูญเกียรติไปร่วมค้นด้วยอะฮะตรงนี้คือปปภก็อยู่ภายใต้ของบชกตรงนี้ท่านจรูญเกียรติไปนาม หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงหรือเปล่าครับ
ท่านจรูญเกียรติเนี่ย ตำแหน่งคือผู้การปป.แต่รักษาการ ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะครับอย่าโดยขาด จากสังกัดเดิมนะครับ ต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับว่าถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าไม่มีกองกำลังของปปป.หรือทางหลวงไปร่วมนะครับอันนี้เป็นที่ท่านไปก็คงเป็นการไปแบบส่วนตัวนะครับ ผมก็ ไม่แน่ใจว่าท่านได้รับการประสานอะไรจากใครหรือเปล่าหรือยังไงแต่ว่า ก็ย้ำว่าเป็นการไปแบบส่วนตัวไม่ใช่ไปในนามของ กองบังคับการทางหลวงกองบังคับการปปป.หรือตำรวจสอบสวนกลาง ผมขอว่าจริงๆอย่าไปเปรียบเทียบกันดีกว่าผมว่ามันเป็นสไตล์การทำงานของแต่ละคนนะบางคน เขาก็ถนัดแบบนี้ผมถนัดแบบนี้ ผมว่ามันไม่ผลในความคิดผมคือไม่ได้มีใครผิดมีใครถูกอยู่ที่ว่าสไตล์ของแต่ละคนเป็นอย่างไรนะครับ ก็มันก็มีข้อดีข้อเสียคนละอย่างนะผมว่าแต่ของผมเนี่ยเอาของผมแล้วกันว่า ผมมองว่า ถ้าผมให้ทุกวัน ในความคิดผมคือผมดูแล้วเรื่องสำคัญผมก็มาตั้งโต๊ะ แถลงเพื่ออัปเดตกันให้เข้าใจถึงข้อเท็จจริงรายละเอียดที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อให้ทุกคนหมดข้อสงสัย แล้วก็อีกประเด็นก็คือมาตอบข้อสงสัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็อยากจะมาแบบเฉพาะเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วผมก็จะได้ สามารถเอาเวลาไปลงรายละเอียด ในเรื่องคดีหรือเรื่องการทำงานเรื่องการบริหารงานอะไรต่างๆนะครับก็อันนี้เป็นสไตล์ของผมเองนะครับไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะครับแต่เรียนยืนยันว่าผม ก็เป็นแนวนี้มาตั้งนานแล้วแล้วก็จะทำแบบนี้ตลอดไปนะครับแล้วก็เน้นความโปร่งใสความตรงไปตรงมานะครับเน้นความเป็นธรรม เน้นการไม่เกรงกลัวผู้มีอิทธิพลนะครับแล้วก็ ให้เกียรติผู้เสียหายไม่ว่าจะรวยจะจนอะไรต่างๆก็เราก็คิดว่าเท่ากันหมดนะครับอันนี้คือแนวที่ผมและทีมงาน ตั้งใจทำมาหลายปีแล้วแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ